เกษตรกรอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เป็นปราชญ์ชาวบ้านเดินตามรอยพ่อวันนี้สุขอย่างยั่งยืนด้วยศรัทธาสืบสานแนวพระราชดำริพอเพียงติดตามได้จากรายงานครับ
คุณสุพจน์โคมณีอายุ 51 ปี อยู่บ้านเลขที่ 33 หมู่ 5 ตำบลหนองกระเจา อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน สาขาปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงปี 2552 เป็นครอบครัวเกษตรกรมาแต่กำเนิด สืบทอดอาชีพการทำนาในพื้นที่ 20 ไร่ แต่ก็ไม่สามารถที่จะก่อกู้ครอบครัวให้พ้นวิกฤต ตรงกันข้ามกับสร้างหนี้สินให้กับตนเองมากกว่า 700,000 บาท
ครับก็เดิมทีก็ผมก็ ทำการเกษตรเรื่องของการทำนาแต่ว่าทำเชิงเดี่ยวนะฮะเพราะว่าจบจากการศึกษาชั้นประถมแล้วเนี่ยก็ตามพ่อแม่ทำการเกษตรเนี่ยแต่เพียงแต่ว่ามาพอมาถึงตอนช่วงที่เราโตขึ้นมาเนี่ยก็ปรับเปลี่ยน จากการทำเชิงเดี่ยวเพียงไม่มากเนี่ยเราก็มาทำจำนวนมากขึ้น อันนั้นการทำมากเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงที่เรื่องภัยธรรมชาติตอนนั้นมีฝนแรงบ้างน้ำท่วมบ้างเงี้ย แล้วก็เรื่องของราคาผลผลิตตกต่ำแต่มันทำจำนวนมากปรากฏว่าตอนที่ล้มเหลวครั้งนั้นนะมันหนักสุดถึงก็ต้องขายที่ดินที่แม่ยกให้ใช้หนี้เขา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
จากเดิมที่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวและเน้นปริมาณผลผลิต มีปัญหาทั้งการผลิตการตลาดและภัยธรรมชาติ ทำให้คุณสุพจน์มีหนี้สินจำนวนมาก บ่อยครั้งที่ต้องล้มลุกคลุกคลาน แต่คุณสุพจน์คิดเสมอว่าผิดเป็นครู ถึงแม้ว่าคุณสุพจน์จะมีความรู้แค่ชั้นป.6 แต่ด้วยความที่เป็นคนใฝ่รู้ รักการเรียน อุตสาหะ อ่านตำราต่างๆรวมถึงหนังสือเกี่ยวกับหลักการทรงงาน หลักการพัฒนา และแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงตัดสินใจเปลี่ยนความคิดจากการทำเกษตรเพื่อขาย มาทำการเกษตรแบบพอเพียง พออยู่พอกิน หากเหลือจึงนำไปขาย ไม่คิดแข่งขันกับใคร ทำตามกำลังของตนเองและครอบครัว ด้วยการจัดสรรที่ดินแบบเกษตรทฤษฎีใหม่คือ 30 30 30 และ 10ประกอบด้วยนาข้าว สวนผลไม้ บ่อน้ำ เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ และที่อยู่อาศัย รวมทั้งปลูกไม้3อย่างประโยชน์4อย่าง และด้วยความประหยัดอดออม ทำให้สามารถปลดหนี้สินได้ภายในเวลา 6 ปี
ก็ทำเกษตรแบบทฤษฎีใหม่เนี่ยตั้งแต่ปี 2541 เป็นต้นมานะ ประมาณ 6 ปีเนี่ยก็ปลดหนี้สินได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นว่าการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ที่พระองค์ท่านพระราชทานให้กับคนไทยเนี่ยถ้าทำแบบถูกวิธีเนี่ยมันก็สามารถที่จะกลับมา พลิกฟื้นในเรื่องการเกษตรได้ชำระหนี้สินได้นะแล้วก็ เลี้ยงครอบครัวได้จริง
เทุกวันนี้นอกจากคุณสุพจน์จะมีมารดาเป็นต้นแบบในการดำรงชีวิตแล้ว ความสำเร็จในชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ เพราะการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ ด้วยหลักการพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน ควบคู่ไปกับการมีความรู้คู่คุณธรรม ทำให้ครอบครัวมีความมั่นคง อบอุ่น และมีความสุขอย่างแท้จริง ได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานภาครัฐ ให้เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ได้สร้างศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบนที่ดินของตนเอง เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ มีผู้สนใจมาศึกษาดูงานที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ทุกวัน ได้สืบสานและบอกเล่าเผยแพร่แนวพระราชดำริของพระองค์ท่านได้อย่างเต็มภาคภูมิ และเกิดแรงบันดาลใจในการสานต่อแนวพระราชดำริ เป็นห่วงโซ่ที่แผ่ขยายออกไปไม่มีวันสิ้นสุด
คือความรักที่เรามีต่อพระองค์ท่านเนี่ยผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเนี่ยก็รักพระองค์ท่านเนี่ยก็ล้นเปี่ยมไปด้วยกัน แต่ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ได้เห็นแล้วว่าพระองค์ท่านเนี่ยรักเรามากกว่าที่เรารักพระองค์ท่านด้วยซ้ำไปแต่ว่าพระองค์ท่านไม่ได้เลือกนะต้องพระราชทานให้กับคนไทยทุกคนเนี่ยผมเองเนี่ยผมรอดมาจากงานของพระเจ้าแผ่นดินเรื่องของความรักกับพระองค์ท่านเนี่ยก็คงไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคนอื่นนะ แต่ว่ามันสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำต่อเนี่ยหมายถึงว่ารักแล้วคงจะต้องขยายงานขยายผลให้ท่านด้วยแล้วก็คงต้องใช้ชีวิต ถ้ารักพ่อก็คงจะต้องตามที่พ่อสอนในคำสอนของพ่อก็มีมากมายนะครับ เป็นส่วนนี้ก็ แล้วผมหลุดพ้นได้ จากหนี้สินก็เพราะพระองค์ท่านเพราะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ผมเชื่อว่านี่คือทางรอดที่ดีนะเป็นทางรอดของทุกคน ถ้าใครน้อมนำมาไปทำเนี่ยก็จะมีรอดนะเรารอดชีวิตจากพระองค์ท่านเนี่ยก็วันนี้เมื่อไม่มีพ่อแล้วเนี่ย ก็เหลือแค่เพียงพวกเรานะครับคนไทยทั้งประเทศเนี่ยผมว่าถ้าเรามารวมพลังกันจริงๆแล้วขยายผล ผมเชื่อว่าสิ่งที่พ่อทำเขาจะไม่สูญหายไปไหนนะครับ
หลายครั้งความสำเร็จของการงานใดๆ เกิดจากแรงศรัทธาต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมุ่งมั่น เช่นเดียวกับคุณสุพจน์โคมณี ที่มีความศรัทธาและเชื่อมั่นในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มุ่งมั่นที่จะเดินตามรอยพระยุคลบาท ส่งผลให้ประสบความสำเร็จบนเส้นทางเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นความสุขที่ยั่งยืน และยืนหยัดที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ เพื่อสานต่อความสุขที่เกิดจากการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภาวันสุดเกตถ่ายภาพ นันทนีติบใจ ทีมข่าว NBT พิษณุโลก รายงาน